สวัสดีครับผมพระบ้านยอดนิยมนะครับ EP ที่ 254 นะครับ คลิปนี้ก็เป็นวันที่ 16 17 นะครับ ตุลาคมนะครับ หลังหวยออก ช่องทางนี้นะครับในการติดต่อนะครับเหมามาใหม่ล่าสุดนะครับ หลายรายการนะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์ add ไลน์ใส่เบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้นะครับ หรือไม่ก็สแกน QR code นะครับ พระเก่าๆที่สวยหลากหลายรายการนะครับ ชื่นชอบและสนใจติดต่อเข้ามานะครับ มาใหม่ๆนะครับ วันศุกร์นี้นะครับ รายการแรกเป็นพระสมเด็จเก่ามากๆครับ พระองค์นี้มีรอยลงรักปิดทองเก่าเดิมๆนะครับ ให้ชมชัดๆนะครับคราบเก่าสวยงามมากครับ พระสมเด็จ สวยสมบูรณ์นะครับ ลงรักปิดทองเก่า ด้านหน้านะครับ มีรอยปิดทองเก่าเดิมๆนะครับ มาใหม่ๆครับ รักและทองนะครับ เก่าสวยเดิมนะครับ ให้ชมชัดๆนะครับ พระสมเด็จเนื้อที่สวยเก่าๆแห้งๆครับ สมบูรณ์มากๆนะครับ เข้ามาใหม่ล่าสุดนะครับ องค์ที่1นะครับ พระสมเด็จสวยมากองค์ที่1ต่อไปเป็นองค์ที่2นะครับ องค์นี้ก็อยู่ในตลับเก่าครับ สวยงามมากนะครับ เปิดให้ชมชัดๆนะครับ พระสมเด็จองค์ที่2ครับ อยู่ในตลับเก่าเดิมนะครับ มาใหม่ๆนะครับ เนื้อสวยสมบูรณ์ครับ พระเก่าๆบ้านๆนะครับ องค์ที่1องค์ที่2ครับ พระสมเด็จนะครับ สวยและ เนื้อแห้งมากๆนะครับ สุดยอดพระเก่าๆสวยๆบ้านๆนะครับ องค์ที่2ของรายการครับ ด้านหลังก็สวยเก่าและแห้งมากครับ ลำดับที่2ต่อไปก็เป็นองค์ที่3นะครับของรายการนะครับ เนื้อที่สวยเดิมๆนะครับลำดับที่3ท่านใดชื่นชอบและสนใจนะครับ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับโอนไวส่งไวครับ เกตทะลุซุ้มพระสมเด็จเก่าๆที่สวยครับ องค์นี้เป็นองค์ที่3นะครับ ของเข้าสดๆร้อนๆนะครับ ช่วงเช้านะครับ เนื้อสวยและแห้งเดิมๆครับลำดับที่3ต่อไปก็เป็นสุดยอดหายากนะครับ พระยอดขุนพลลพบุรีนะครับ สนิมแดงทั้งองค์ครับ เก่าและโบราณนะครับ พิมพ์สวยลึกคมชัด สุดยอดหายากนะครับ พิมพ์นี้นะครับ ไม่ค่อยเจอคงกระพันมหาอุดสุดยอดนะครับ สนิมเก่าจัดนะครับ ได้ธรรมชาตินะครับ สนิมแดงเต็มทั้งองค์ครับ เป็นพิมพ์ยอดนิยมนะครับ พระยอดขุนพลนะครับ เนื้อสนิมเก่าสวยมากครับ มาใหม่ๆนะครับ ล่าสุด พระยอดขุนพลลพบุรีครับ กู่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะครับ จังหวัดลพบุรี สุดยอดหายากนะครับ ซุ้มประตูนะครับ ใหญ่มากนะครับ ซุ้มครอบนะครับ อีกหนึ่งรายการสายพระกุลุนะครับ ก็จะเป็นพระเทิดขนนกลพบุรีนะครับ สนิมแดงครับ องค์นี้ก็ไม่ผ่านการใช้นะครับ สนิมเก่าและสวยสมบูรณ์ครับ พระเป็นทั้งองค์นะครับ เป็นพระยอดนิยมครับ พระ เทิดขนนก สุดยอดหายากนะครับ สภาพนางฟ้านะครับ เก่าสวยและสมบูรณ์มากครับ สนิมแดงเต็มทั้งองค์นะครับ ยิ่งด้านหลังนะครับ จะเห็นชัดเจนครับ พระเทิดขนนกลพบุรีครับหนึ่งในตระกูลพระหายากของเมืองลพบุรีนะครับ ศิลปะเก่าโบราณครับ ต่อไปก็เป็นพระนางพญาพิษณุโลกนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อชินนะครับ เป็นเนื้อชินเงินเก่า พระนางพญาครับ พิมพ์สวยสมบูรณ์ครับ เนื้อแห้งมากๆนะครับ พบเจอได้น้อยมากครับ พระนางพญาพิษณุโลกเนื้อชินเงินเก่า สวยงามนะครับ พระได้ฟอร์มสวยน่ารักนะครับ หลังลายผ้าครับ สุดยอดพระเมตตามหานิยมนะครับ นางพญาพิษณุโลกเนื้อชินครับ มาใหม่ๆนะครับ หลายรายการนะครับ ต่อไปก็เป็นพระนางพญาพิมพ์เล็กครับ สังคตินะครับ สวยเก่าเดิมๆครับ ได้หนานะครับ เมตตามหานิยมสุดยอดครับ สวยสมบูรณ์นะครับเดิมๆนะครับ พระนางพญายอดนิยมครับ พิมพ์สังคตินะครับ ท่านใดชื่นชอบและสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับพระเก่าๆสวยๆบ้านๆต่อไปก็เป็นภาพถ่ายแม่ชีบุญเรือนด้านหลังเป็น พระพิมพ์พุทโธนะครับ องค์นี้นะครับ น่าจะเป็นพุทโธใหญ่นะครับ ด้านหลังเป็นภาพถ่ายแม่ชีบุญเรือนวัดอาวุธครับ ยังสวยคมชัดนะครับ อยู่ในกรอบพลาสติกเดิมๆนะครับสันนิษฐานว่าน่าจะเลี่ยมมาจากวัดสมัยก่อนครับ พิมพ์พุทโธนะครับ เนื้อผง แม่ ด้านหลังเป็นภาพถ่ายแม่ชีบุญเรือนครับ สภาพเดิมๆนะครับ เสน่ห์เมตตามหานิยมนะครับ สุดยอดนะครับ มีทั้งภาพถ่ายมีทั้งพระพิมพ์พุทโธนะครับ สวยเก่าเดิมๆครับ ต่อไปก็เป็นหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับ ใบโพนะครับ ยอดนิยมนะครับ หลวงปู่โต๊ะ พระยอดนิยมนะครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีครับ สวยเดิมนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ เนื้อสวยเก่าเดิมๆนะครับ เป็นพระยอดนิยมนะครับ พิมพ์ใบโพหลวงปู่โต๊ะปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับ เสาห้านะครับ มีต่อโค้ดนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงกลางสังคตินะครับ เป็นยันนะนะครับ ยังสวยนะครับ เนื้อทองแดงเก่า หลวงปู่โต๊ะครับ ใบโพเนื้อทองแดง สภาพเดิมๆครับ มาพร้อมกับพระนาคปกนะครับ ยอดนิยมนะครับ ผิวไฟสวยเดิมนะครับ เลี่ยมอย่างดีนะครับ พระนาคปกยอดนิยมครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีหลังยันนะนะครับ ผิวไฟยังอยู่เดิมๆนะครับ ยอดนิยมนะครับ พระปกยอดนิยมหลวงปู่โต๊ะครับ หลังยันนะครับ สภาพเดิมๆนะครับ พร้อมใช้นะครับ พระเก่ายอดนิยมหลวงปู่โต๊ะครับ ประมาณปี 21 นะครับ ต่อไปก็เป็นพระวัดสามปื้มนะครับ พิมพ์เล็กนะครับ เนื้อผงได้เก่าได้สวยสมบูรณ์ครับ พระเนื้อผงยอดนิยมนะครับ มาพร้อมกับคาบกูเก่า พระวัดสามปื้มกรุงเทพมหานครครับ เป็นพระกูเก่าโบราณนะครับ พระกูวัดสามปื้มครับ เนื้อผงยอดนิยมสภาพบ้านๆนะครับ มาใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นพระกุชื่อดังนะครับ มีคาบกุสวยเดิมครับ พระเนื้อผงยอดนิยมนะครับ กุวัดสามปื้ม พิมพ์สามเหลี่ยมเล็กครับ ต่อไปก็มาชมเครื่องรางกันบ้างนะครับ นานๆมาทีนะครับ งาแกะเก่าราหูอมจันทร์หลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทองนครปฐมครับ สุดยอดหายากนะครับ ศิลปะเก่าโบราณนะครับ งาแกะเก่านะครับ หลังยันอักขระครับ เต็มหลังนะครับ ราหูอมจันทร์ครับ ไว้ปกป้องคุ้มครองนะครับ ป้องกันพยันตรายนะครับ สุดยอดหายากนะครับ ราหูอมจันทร์งาแกะหลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทองครับ หลังยันอักขระนะครับ สวยสมบูรณ์มากนะครับ จานเก่าสมัยก่อนครับ งาแกะยอดนิยมและหายากครับ สวยมากนะครับ ให้ชมชัดๆนะครับ ราหูอมจันทร์ยอดนิยมครับ สภาพบ้านๆเก่าๆสวยๆชื่นชอบและสนใจติดต่อเข้ามานะครับ พระเก่ายอดนิยมทั้งรายการนะครับ ต่อกันด้วยเสือตัวเล็กนะครับ หลวงพ่อปานคลองด่านจังหวัดสมุทรปราการครับ มาใหม่อีกหนึ่งตัวนะครับท่านใดที่ชื่นชอบและศรัทธานะครับ บารมีเขี้ยวเสือแกะ ยอดนิยมนะครับ และหายากนะครับ ได้ฉ่ำได้สวยเก่านะครับ100 กว่าปีนะครับ ให้ชมชัดๆนะครับ มีจานอักขระทั่วทั้งตัวนะครับ จุดนี้ก็เห็นนะครับ รอยยันอักขระนะครับ เขี้ยวเสือแกะยอดนิยมครับ หลวงพ่อปาน วัดบางเฮียนะครับ จังหวัดสมุทรปราการ ใต้ฐานก็มีจานนะครับ เห็นรอยจานชัดเจนนะครับ หรือปัจจุบันจะเรียกว่าวัดคลองด่านนะครับ หลวงพ่อปานวัดคลองด่านครับ แกะได้สวยเก่าสมบูรณ์นะครับ ชื่นชอบและสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ สมบูรณ์มากๆนะครับ หลวงพ่อปานคลองด่านครับ ต่อไปก็เป็นเหรียญหล่อจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับ วัดบางคลานจังหวัดพิจิตร พิมพ์แข้งติดนะครับมาใหม่ๆล่าสุดครับ พระ ยอดนิยมตลอดกาลนะครับเหรียญหล่อหูขวางปากปิงครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตร องค์นี้พิเศษนะครับกระแสออกเงินนะครับ เก่าเดิมๆนะครับ สุดยอดประสบการณ์สูงครับหลวงพ่อเงินนะครับจอบเล็ก ต่อกันด้วยเบี้ยแก้นะครับหลวงพ่อทับวัดอนงครับถักเชือกเก่าเดิมๆครับ สุดยอดพุทธคุณนะครับแคล้วคลาดคงกระพันมหาอุดครับ เบี้ยแก้ สุดยอดเกจิเก่านะครับวัดอนง สภาพยังสวยนะครับเดิมๆนะครับ มีจานเก่าสวยงามสุดๆนะครับให้ชมชัดๆนะครับเบี้ยแก้โบราณนะครับหลวงพ่อทับวัดอนง ลอยลงยันอักขระนะครับ ทั่วทั้งลูกนะครับ ด้านนี้จะเห็นชัดเจนนะครับ ขนาดกำลังสวยน่ารักนะครับแคล้วคลาดคงพันมหาอุดครับเบี้ยแก้หลวงพ่อทับวัดอนง ต่อกันด้วยพระสมเด็จนะครับวัดเกศชโยนะครับงาช้างแกะเก่า เป็นของมงคลสูงนะครับท่านใดอยากได้ไปสะสมไปเก็บไปใช้ไปบูชานะครับติดต่อเข้ามานะครับ พระสมเด็จวัดเกศ งาแกะเก่านะครับ9ชั้นนะครับสวยสมบูรณ์นะครับพระสมเด็จ โบราณนะครับงาแกะ สุดยอดหายากนะครับ ต่อไปก็เป็นพระเนื้อผงนะครับพิมพ์สามเหลี่ยมหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วจังหวัดสมุทรปราการครับสุดยอดหายากนะครับพิมพ์สามเหลี่ยมสร้างน้อยมาก สร้างน้อยกว่าพิมพ์ขุดสระนะครับเป็นพระเนื้อผงยอดนิยมนะครับหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว จังหวัดสมุทรปราการครับ สภาพยังเก่าสวยสมบูรณ์ครับ พระเนื้อผงยอดนิยมนะครับ พิมพ์พระพุทธสามเหลี่ยม เนื้อแห้งๆเดิมๆนะครับ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วครับ ต่อไปก็มาชมพระสายเหนียวนะครับเป็นพระเก่าโบราณนะครับมาใหม่ล่าสุดนะครับ ท่านใดที่กำลังชมคลิปอยู่ในขณะนี้นะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ จะได้ไม่พลาดของเด็ดๆเก่าๆพระมเหสวนสองหน้าครับกุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดสุพรรณบุรีครับ สวยสมบูรณ์นะครับองค์นี้นะครับเป็นพิมพ์สองหน้าครับ อีกด้านหนึ่งด้านหลังจะเป็นพระนาคปกนะครับ เป็นการ ประกบพิมพ์หล่อเก่านะครับด้านหน้าเป็นรูปเหมือน พระมเหสวนครับด้านหลังก็คือพระนาคปก ยุคโบราณนะครับจังหวัดสุพรรณบุรีครับ สวยงามเดิมๆนะครับ ต่อไปก็มาชมสุดยอดเหรียญเก่าหายากนะครับหลวงพ่อกันวัดพระญาติจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ นานๆจะมีเข้ามาสักเหรียญนะครับเหรียญยอดนิยม2469หลวงพ่อกันวัดพระญาติครับ สภาพสวยคมชัดนะครับกระไหลเก่าๆแห้งๆเนื้อทองแดงครับ รอยห่วงเชื่อมเก่านะครับ หลวงพ่อกันวัดพระญาติ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับสุดยอดเหรียญเก่า ประสบการณ์สูงนะครับ ท่านใดชื่นชอบและสนใจนะครับเหรียญยอดนิยมหลวงพ่อกันวัดพระญาติครับ สภาพยังสวย เนื้อสวยและเก่าเดิมๆนะครับเหรียญยอดนิยมหลวงพ่อกันวัดพระญาติ ต่อไปก็เป็นพระเนื้อดินนะครับเป็นพระเนื้อดินเก่าโบราณนะครับเชตุพนบัวสองชั้น เป็นพระกุยอดนิยมจังหวัดสุโขทัยครับเนื้อดินนะครับ เนื้อแห้งๆเก่าๆครับ พระยอดนิยมนะครับพระกุโบราณนะครับจังหวัดสุโขทัย เชตุพนบัวสองชั้นครับ จุดนี้นะครับจะเห็นชัดเจนนะครับ ด้านบนก็จะเป็นรูปเหมือนนะครับ พระเก่าโบราณนะครับมาใหม่ๆนะครับ ต่อไปก็มาใหม่ๆสดๆร้อนๆนะครับ เหรียญหล่อโบราณสุดยอดหายากนะครับเป็นเหรียญหล่อเกจิยอดนิยมนะครับจังหวัดนครสวรรค์ครับหลวงพ่อเงินนะครับ เป็นเหรียญหล่อรูปไข่หูขวางโบราณนะครับ ยุคก่อนหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับจังหวัดพิจิตร เหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดพระปางเหลืองนะครับ จังหวัดนครสวรรค์ครับท่านเป็นอาจารย์หลวงพ่อเดิมนะครับ เหรียญสร้างตั้งแต่ยุค 2,400 กว่าๆต้นๆนะครับ ประมาณ 2,400 ต้นๆนะครับยุคโบราณ เหรียญหล่อยอดนิยมและหายากนะครับหลวงพ่อเงินวัดพระปางเหลืองจังหวัดนครสวรรค์ครับ อาจารย์หลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพนครสวรรค์ สุดยอดหายากนะครับเหรียญหล่อหูขวาง ยุคต้นตำรับนะครับสมัยก่อนครับ สวยงามมากนะครับกระแสเนื้อนะครับหล่อโบราณได้สวยคมชัด หลวงพ่อเงินวัดพระปางเหลืองครับจังหวัดนครสวรรค์ หลังยันนะครับโบราณนะครับ สุดยอดประสบการณ์สูงนะครับครอบจักรวาลนะครับทั้งโชคลาภและแคล้วคลาดคงกระพันนะครับ ท้ายรายการนะครับปิดท้ายรายการกันด้วยพระนาคปกพระปกโพนะครับสมเด็จปกโพครับสภาพบ้านๆเก่าๆสวยๆ มาใหม่นะครับเนื้อแห้งขาดใจนะครับองค์นี้นะครับ แห้งมากๆนะครับพระสมเด็จปกโพครับวัดระฆังนะครับซึ่งเป็นพระเก่าในตำนานครับ ให้ชมชัดๆนะครับเนื้อสวยมากครับ และแห้งสุดๆนะครับพระสมเด็จปกโพยอดนิยม เรียนเชิญทุกท่านนะครับเก่าๆสวยๆบ้านๆชื่นชอบและสนใจนะครับติดต่อเข้ามานะครับพระบ้านยอดนิยม EP ที่